สวัสดีครับยินดีละต้อนรับเข้าสู่ร้านกฤษณะเซอร์วิสนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวงานติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้า HYUNDAI H หนึ่ง ติดตั้งโดยใช้อะไหล่แท้ TOYOTA ALPHARD นะครับลูกค้ามาติดตั้งไปฝั่งทางซ้ายนะครับแต่ผมจะรีวิวทุกคนดูเลยนะครับ ทดสอบมือเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีโมทคอนโทรลให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบสวิตช์หน้าคอนโซลให้ดูนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Toyota Alphard Toyota Granvia Estima Honda Freed นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า สี่ นะครับหรือจะมาติดต่อสอบถามก็ได้ที่ทางร้านกฤษณะเซอร์วิสปากซอยเอกชัยร้อยสิบเอ็ดข้างเรือนจำพิเศษธนบุรีนะครับควรสามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้สวัสดีครับ